ผลไม้ในพื้นที่ภาคใต้ช่วงนี้ครับออกผลผลิตแล้วก็ล้นตลาดนะครับก็เลยเจอปัญหาราคาตกหลายอย่างเลยครับทั้งมังคุดทุเรียนนะครับก็ทำให้ชาวสวนทุเรียนรายนี้ซึ่งเป็นอดีตผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสุราษฎร์ธานีครับหันมาแปรรูปเป็นทุเรียนกวนนะครับชูจุดเด่นด้วยการผสมเนื้อทุเรียนที่หลากหลายสายพันธุ์รวมกันได้รสชาติกลมกล่อมด้วยครับ ปีนี้ราคาผลไม้ตกต่ำนะครับจึงคิดเพิ่มมูลค่าของผลผลิตทางการเกษตรด้วยทุเรียนกวนนะครับแล้วก็เลือกใช้ทุเรียนหลากหลายสายพันธุ์เลยครับตั้งแต่ทุเรียนหมอนทองก้านยาวมูซังคิงทุเรียนพื้นเมืองหรือว่าทุเรียนบ้านนะครับมากวนรวมกันหมดเลยครับจะทำให้รสชาติเนี่ยมันอร่อยเข้มข้นขึ้นได้เยอะเลยครับทำให้เกิดความหลากหลายของรสชาติทุเรียนกวน เป็นทุเรียนกวนยายนันบ้านนาเดิมที่ไม่ใส่น้ำตาลไม่ผสมแป้งแล้วก็ไม่ใส่สารกันบูดนะครับเป็นเนื้อทุเรียนแท้ๆจากสวนของนางสาวนันทวรรณสิริโภคพัฒน์นะครับเป็นอดีตผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสุราษฎร์ธานีครับที่ก็ใช้ชีวิตหลังเกษียณทำสวนผลไม้ครับปลูกทุเรียนหลายสายพันธุ์แล้วก็มังคุดด้วยแต่ปีนี้ราคาทุเรียนตกต่ำนะครับเหลือกิโลกรัมละ 80-90 บาทเองก็เลยนำทุเรียนในสวนเนี่ยมาทำทุเรียนกวนส่งขายให้กับลูกค้าภายในพื้นที่แล้วก็ออนไลน์ด้วย อดีตผอ.บอกว่าหลังจากปลดเกษียณมา 2 ปีก็อยู่บ้านนะครับไม่รู้ว่าจะทำอะไรดีก็เริ่มแรกเนี่ยเปิดร้านขายผ้าปาเต๊ะควบคู่ไปกับการทำสวนทุเรียนร่วมกับพี่ชายครับปีที่ผ่านมาราคาทุเรียนก็ดีอยู่ครับกิโลกรัมละ 120-140 บาทซึ่งตอนนั้นก็จะนำทุเรียนที่สุกจัดนะครับมากวนเป็นทุเรียนกวนเพื่อจำหน่ายให้กับคนที่สนใจกันแต่พอปีนี้ราคาทุเรียนตกนะครับก็เลยต้องหาทางแก้ปัญหาก็แปรรูปเป็นทุเรียนกวนที่ก็ทำให้ขายได้แล้วก็เก็บไว้กินได้นานขึ้นด้วยครับ
เกิดจากในที่สวนเองนะคะ ก็มีทุเรียนหลากหลายสายพันธุ์นี้ก็เราก็เอามารวมกันดีกว่านะคะ จะได้ รสชาติของทุเรียนมันจะอร่อยแล้วก็เข้มข้นมากกว่าเดิมนะคะ
ความแตกต่างแต่ละสายพันธุ์เป็นยังไงบ้าง
ค่ะในส่วนของเรียกว่าถ้าเป็นในส่วนของชะนีเนี่ยถ้าเอามากวนเนี่ยด้วยว่าความมันของทุเรียนเนี่ยทำให้น้ำมันมันจะเยิ้มออกมานะคะ ในส่วนของหมอนทองเนี่ยเรียกว่าเป็นรส กลมกล่อมอร่อยทีเดียวนะคะ แล้วก็มาผสมกับ ก้านยาวก็อร่อย และทีนี้ผสมด้วยทุเรียนบ้านด้วยทุเรียนบ้านนี้ด้วยว่าเนื้อของทุเรียนบ้านเนี่ยมันจะ หวานมันแล้วก็เนื้อมันจะไม่หนาเนี่ยเรามารวมกันแล้วก็ทำให้รสชาติของทุเรียนเนี่ยมันหลากหลายเรียกว่าอร่อยทีเดียวค่ะ
ส่วนปีนี้ทุเรียนราคาตกนะครับเหลือกิโลกรัมละไม่ถึง100 บาทแต่ว่าพอมาแปรรูปทำทุเรียนกวนแบบนี้แล้วก็ขายได้นะครับในราคากิโลกรัมละ400 บาทหรือว่าครึ่งกิโลกรัมก็200 บาทนะครับอันนี้ยังไม่รวมค่าส่งลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูกค้าประจำที่ติดใจก็สั่งกันมาเยอะเลยครับ ปีที่แล้วถ้าราคาทุเรียนที่ยังดีอยู่เนี่ยก็จะขายทุเรียนกวนกันกิโลกรัมละ500 บาทแต่ปีนี้ราคาทุเรียนตกลงมาก็ปรับลดราคาทุเรียนกวนลงมาด้วยแต่ว่าก็ยังถือว่าพอมีรายได้เลี้ยงครอบครัวอยู่ครับ